จ้าพี่น้องมาเด้อมื้อนี้สิพาเก็บดอกขิก นี่ ดอกขิกงามๆอันนี้ ดอกมัน โอ้อยู่ข้างบนเต็มอยู่พี่น้อง ยายสอนมาเกี่ยวหยามได้พี่น้องนี่ เกี่ยวไว้หลายแล้ว มาผู้เดียวมันนี่ยายก้อนจะจะบ่ทันมาจักเถื่อ เอ้ยเบิ่งหญ้ายายสอนงามบ่ ยายสอนเกี่ยวไปเกี่ยวมายายสอนก็เห็นเห็ดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดนำเด้อ โอ้ยโอ้ยย่างมาได้พี่น้อง นี่พี่น้องเห็ด เห็ดขอน <coughs> อ่ะเก็บน้ำกันพี่น้อง มาเก็บน้ำกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยสิดึงได้บ่ล่ะพี่น้อง ก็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  ใส่ถุงยาง มาได้เอายางมา ต้นนี้เอาได้บ่เนี่ย โอ้ยดึงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย มันออกในขี้ดินเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันออกง่ายมันดึงง่ายอยู่มันอยู่ในกาบใหม่พี่น้อง ตอนนี้เราสิดึงได้บ่ละบัด อุ้ย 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 เจ็บมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง มาบานปุ๋ยใส่หญ้าน้ำพี่น้อง เลือถุงมือออก เออ ก็ ไง ดึงดึงเห็ดเจ้านี้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยนักคนมาได้มาหาแต่เห็ดเนาะมาเกี่ยวหญ้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย ฝ่อแม่งกืออีกละเด่นดองอีกละ พี่น้อง เห็นบ่ ท่านเบิดอยู่ใดนี่ย่างอยู่น้อยๆเจ้าท่านย่างหาเบิดอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นบักพร้าวนำเด้อพี่น้อง ฝนบ่ตกมาใส่หญ้างามใต้เบิดพี่น้อง เอ้ยเสียดายเนาะ นี่พาเบิ่งต้นบักพร้าวต้นนี้เพิ่นออกเป็นพญานาคพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเลขเอาเบอร์เด้อจ้ะนี่ ยายสอนฝันได้ห้าสองสอง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อนั่นผู้ใดตาได้ตาดีนี่เบิ่งเอาเลขนั่น อืม นี่ทางนี่พี่น้อง ไปเห็นเลขบ่ นั่นเห็นเลขหกบ่นั่น มันสิมีหกอยู่บ่พี่น้อง โอ้ นี่นี่ เลขหกบ่นี่ ยายสอนอยู่ในข้างล่างแน่บ่ใครเห็น เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ถ้าเป็นจังดวงเฮาก็สิถือได้ล่ะพี่น้องเนาะ อืม นั่น พูดเบิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง นี่เนาะ ออกมาคือว่าพี่น้อง คือพญานาคบ่ อืม เอ้ย นี่ข้างใต้ข้างในเป็นพี่น้องเด้อสิเบิ่งให้เบิ่ง หาเอาหยันอยู่ข้างในเลข เห็นแต่เลขหกตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่ หกหยังพี่น้องหกหยัง บอกแน่ หกอะไรพี่น้องจ๋า โอ้ยเบิ่งยายสอน <laughs> โอ้ยไปเกี่ยวหญ้าต่อได้บัดนี้ อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ออกมาเพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่ ยายสอนขึ้นมาข้างบนนี่ถ่ายเบิ่งพี่น้อง ดูเอานะคะ นี่ เลขหก เลขหก สาธุเทพบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยข้าแม่นเจ้าเสสูงไผมานก็ออกมาเห็นแน่จ้าจ๋าแน่ อย่าเห็นตัวเดียวเถอะพี่น้อง <laughs> อืม อืม อืมจากข้างบนเพิ่นลงไป อืม อืม บัดต้นนี้เพิ่นขับมาเป็นอย่างใดล่ะพี่น้องเป็นธรรมดาเป็นต้นเดียวนี่แหละพี่น้อง อืมนี่ล่ะพี่น้องชีวิต บ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกทุ่งเฮา ออกจากนั่นก็ไปเขาอันนี้จากอันนี้เขาอันนั้นหาหญ้าหายงัวพี่น้องเอ้ยงามบ่นี่หญ้ายายสอน โอ้ย แค่นี้เด้อพี่น้องถ่ายมาให้พ่อหายคิดถึงกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเอาเด้อตัวเลขนั่นแหละ